ใครไม่เคยยำกินนะลองบอกว่า สุดยอด ยำกบนาน้ำพริกเผามะม่วงเปรี้ยว
อร่อยที่สุดในสามโลก
มากันอีกแล้วครับท่านนะครับวันนี้ก็ เมนูกับแกล้มนะครับ คลิป ก็ทำกับข้าวไปมั่งกับแกล้มมั่งแต่หนักๆไปก็กับแกล้มนะครับวันนี้ก็เกือบจะมืดละกับเลิกงานมาก็เมนูกับแกล้ม นะครับเมื่อคืน เขาขึ้นน้ำกบร้องแล้วเด็กเขาไปหามานี่ก็เลยซื้อต่อเข้ามานะครับได้มา4ตัวนะครับนี่ ได้มา4ตัวตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่มีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะทำเมนู ยำกบนานะครับยำน้ำพริกเผาที่เขาขายกันตามตลาดนัดนะครับ สูตรนี้ถ้าคนยังไม่เคยทำกินนะส่วนมากเอาไปผัดกันอะไรกันนะสูตรนี้อร่อยนะครับเป็นกับแกล้มได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ ไปทำกบก่อนกบนี่แล้วแต่ใครจะเอาหนังไม่เอาหนังก็ได้นะแต่ของผมจะเอาหนังออกนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำกบก่อนนะครับผม นี่ครับผมกบเราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะบางคนเอาหนังก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะจริงๆก็ผมเอาหนังแต่ตากล้อง ไม่เอาหนังนะครับก็ต้องตามใจตากล้องหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอากบไปต้มให้สุกเลยนะครับประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับแล้วก็จะมาลอก แกะเอาแต่เนื้อนะครับผม นี่ครับผมกบเราก็ต้มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแกะเอาแต่เนื้อนะครับ แล้วก็ไปลงมือยำกันนะครับผม กบเราก็ต้มสุกแล้วก็แกะออกเป็นเนื้อแล้วเดี๋ยวก็มาลงมือยำกันเลยมาลงมือเลยมืดแล้วด้วยไม่เสียเวลา นี่ที่เราแกะไว้4ตัวได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็นี่เครื่องปรุงก็จะมี ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวนี่ขาดไม่ได้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาน้ำพริกเผานี่ปิดท้ายด้วย โหระพาอันนี้ผงนัวก็ใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่น้ำตาลไม่ต้องใส่ครับน้ำพริกเผาเราหวานอยู่แล้วนะครับผม นี่ขั้นแรกเราก็น้ำพริกเผา ใส่ลงไป น้ำปลาอันนี้ก็ชิมเอาแต่ผมทำประจำนะครับใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะขามเปียกนี่ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ช้อนเดียวพอ ของผมต้องจี๊ดจ๊าดใส่ไป2ช้อนนะครับผม แล้วก็อันนี้ ผงนัวแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม แล้วก็นี่ ตะไคร้หอมแดงพริกขี้หนูซอย ใส่ลงไปทั้งหมดนี่เลย นี่ไม่ต้อง อะไรมากมายนี่มะม่วงเปรี้ยว ใส่ลงไปเลย นี่เดี๋ยวเยอะไปแบ่งไว้หน่อยนึงนะครับ นี่แล้วก็เราก็เติมน้ำร้อนนะครับเติมน้ำร้อนไปนิดนึง เพื่อให้เขามีน้ำหน่อยนี่ เดี๋ยวทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่ให้น้ำพริกเผาแตกเข้ากันดี เรียบร้อยก็ กบที่เราเตรียมไว้นี่กบที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไป นี่ คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง กลิ่นมะม่วงเปรี้ยวนี่สุดแล้วครับสุดแล้วครับ สุดยอด นี่หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับใครจะใช้ ต้นผักชีฝรั่งก็ได้ต้นหอมผักชีก็ได้แล้วแต่นะครับผมนี่ใส่ลงไป นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานเห็นไหมไม่ได้ยากอะไรเลยง่ายแป๊บเดียวได้กินแล้ว นะครับนี่กับแกล้มดีๆทานเล่นก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไปจัดจานเลย นี่จัดใส่จาน นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับยำกบนาในเมนูกับแกล้มวันนี้นะครับนี่โหเป็นไงล่ะ น่องสวยๆ ตั้งพลาไปด้วยสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปชิมกันเช่นเคยนะครับผม เรียบร้อยครับท่านนะครับสำหรับเมนูกับแกล้มวันนี้มืดพอดีนะครับวันนี้วันเสาร์ เดี๋ยวก็ไปชมฟุตบอลกันต่อตรงนู้นในบ้านนะครับวันนี้ก็ต้อง โซโล่กันตรงนี้ก่อนนะครับผม ก่อนชิมก็เช่นเคยนะครับมันก็ต้องมีการล้างคอนะครับ มานี่ดูใกล้ๆเลยเนี่ย น่อง แล้วก็สมุนไพรตะไคร้อะไร โหระพานะครับเนี่ย นะครับ สดๆ จัดไปพี่น้อง สะใจ เยี่ยมเลย ใครไม่เคยยำกินนะลองบอกว่า สุดยอด ถ้าคนแบบมาสายยำนะบอกได้เลยแนะนำเมนูเนี้ย เมื่อก่อนไม่เคยมาอยู่กรุงเทพมาเจออยู่ที่ คืออยู่ชานเมืองอ่ะ ก็หากบกินแล้วเขายำให้กินแบบก็เลยเอาทำมาอวดกันนะครับผม สุดยอด ครับผมเช่นเคยก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับไม่ชอบก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเชียร์ฟุตบอลต่อนะครับ ก็ ฝากกันไว้เช่นเคยคลิปหน้าเจอกันแล้วก็มีคลิปเด็ดๆก็จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ